เดี๋ยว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 แม่ให้ไปหาป๊าไม่ได้ให้ไปหาชาม อะไรแม่ให้ไปหาป๊าไปดูป๊าทำงานดิ ไปดูป๊าทำงานก่อน ไปดูป๊าอุ๊นั่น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 อย่านะ ไปดูป๊าทำงานก่อนหนูไปดูป๊าทำงานที่ป๊าทำงานอะไรช่วยป๊าทำงานก่อน ไปดูป๊าทำงานก่อนไป อะไรไหนไหนดูหรือยังดูป๊ายังไปดูป๊าทำงานหรือยัง ไปดูสิไปดูหาไปดูป๊าก่อนเลยป๊าทำงานอะไร ข้าแผนป๊ามาหาแม่ก่อนพามาหาแม่ก่อน
ไปไหนครับไปไหนไปไหน
อ่าแล้วนั่งลง อ่าอีกทีนะแป๊บหนึ่งอ่ะอันนี้กินไปก่อน ฟักทอง อ่าพาเพลินไปตามป๊ามาให้แม่ก่อนแล้วไปตามป๊ามาให้แม่ ไปเอาป๊าไปตามป๊ามาให้แม่ไปจูงแขนป๊ามาเลย เอาชามมานี่ก่อนอ่ะไปจูงแขนป๊ามาหาแม่ดิเร็วไปเรียกป๊ามาหาแม่ดิจูงแขนป๊ามาเลย คาบแขนมาเลยนะบอกมาหาแม่นะ อ่ะอ่ะมามามา <laughs> ป๊าต้องหัดหมุนทิศทางให้ได้อย่างลูกโอเคอันนี้เป็นการครั้งแรกนะคะที่แม่อู๋ลองเล่นแบบว่าให้คาบมาหาแม่อ่ะ โอเคนั่งลงนั่งลงเก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะนี่เอาไป โอเค อันนี้เป็นการครั้งแรกที่เราลองเทสเนาะเดี๋ยวต้องให้ปะอ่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 ะกินเองตบปากนะตบปากนะ เออโอเคแล้วนะหมดวิธีเล่นแล้วนะแม่ขึ้นข้างบนแล้วนะ โอเค เอามาทำอะไรตุ๊กตา อ่ะเอามาทำไมอีกอ่ะ ไม่ได้สั่งฮึไม่ได้สั่ง อยากกินอุ้ยปู่จามนั่งลงนะนั่งลงนั่งลงรอรอ รอก่อนรอก่อนนะ รอก่อนวันนี้ป้าเขาซื้อชมพู่มาให้ นี่ อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะก่อน เออ หาชมพู่ฟักทองนะวันเนี้ย อ่ะพักก่อนพักเบรกก่อนพักเบรกก่อนนะขอแม่กินก่อนแม่จะไปกิน กินกาแฟกินยาโอ้ดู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  ดู อะไรจะขนาดนั้น ไปดูป้าทำอะไรเร็วป้าเตรียมรถคันไหนไป ไปถ่ายโฆษณาแล้วไปดูดิไปป้าเตรียมรถคันไหนมานี่ป้าอยู่ไหนหาป้าดิ หาป้าเจอไหม ตอนนี้งดออกข้างนอกก่อนมามามาแม่ไม่ได้พาเดินเลยเพราะว่าน้องแบบ เมนใกล้จะหมดมันจะมีกลิ่นแบบว่าฟีโรโมนอะเนาะ มานี่ ไปดูป้าดิป้าทำอะไรไปหาป้าก่อนดิป้าอยู่ในนี้ป่ะป้าทำอะไร ไหนดูดิเจอไหมป้าเอ้าไม่รู้ป้าไปไหนอะ ป้าหายอะ พาเพลิน แม่หาป้าไม่เจออะ ไปดูที่ป้าอยู่ไหนหาหาป้ากับแม่ดิ หาป้าสิ ไหนไหนป้าอยู่ไหน ไหนเจอเปล่านู่นไง อ๋อป้าเก็บของตรงนู้นเหรอเริ่มเคลียร์แล้วใช่ไหม ฮะ เริ่มเคลียร์แล้วใช่ไหม เออดีจะได้เอาสนามหญ้าลงตรงนั้น ไป
อะไร ไอ้อื้อหือ
อื มอ่ะไปไปไปดูดิ เอาชามอีกแล้วอะไรวะคิดไม่ออกบอกชามอีกแล้ว ตุ๊กตาป้าไม่ชามแล้วเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาก็ได้ตุ๊กตาพี่แนทเน่ามากเลยเดี๋ยวแม่ไปขยำน้ำให้ดีกว่า ฮะ เดี๋ยวป้าเขาไปเอาตะกร้าผ้าแล้วเดี๋ยวเอาตุ๊กตาซักด้วยดีกว่าตัวนี้ดำปีเลย โอเคโอเคโอเคมือมือเปิดนะป้าเล่นด้วยไม่ได้โอเคโอเค